สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีบันชวน
เออ มันชวน
เฮ็ดหยังอะบ้านนี้ถือว่าเป็นบ้านชุมชนโบราณว่าเป็นบ้านใหญ่เติบละบ้านนี้ท่านผู้ชมเนาะเอ้ยอาบน้ำบ่อาบน้ำห้วยบ่โอ้อาอาบน้ำห้วยนี่อ่าฝั่งนั้นมีเด็กน้อยจุ่มกันหลายๆเดี๋ยวเราไปถ่ายนำหลังแต่ว่าเราสิถ่ายตัวนี้ก่อนถ่ายบ้านนี้ก่อนนะท่านผู้ชมตักน้ำบ่ตักน้ำใส่นี่อันห้วยบ่อนทางมานี่บ่
เออดำนา
โอ้โอ้มีน้ำบาดาลบ่บ้านนี่อ่าเพิ่นอ่าไปตักน้ำอยู่น้ำบาดาลน้ำบาดาลโรงเรียนนี่เพิ่นตัดไม้มาแต่ป่าพุ่นแหละมาเฮ็ดอ่าซ่อมซ่อมแซมเรือนเพิ่นเนาะการละลิ้นของเด็กน้อยภาษาเด็กน้อยในชนบทของลาวเรานี่นะท่านผู้ชมเฮ็ดหยังกินข้าวแลงบ่ข้าวได้หยังกินแลงโอ้ตำข้าวนะตัวนี้เนาะไม่เท่าตำข้าวตอนตื่นเช้าตำข้าวแล้วตำข้าวแล้วเราไปให้บ่
อืมแล้วตำเฮาตำข้าวก็ไปให้ ตักน้ำก็ไปให้
ไปให้ ตักน้ำไปให้อ่าบันส่วนเนี่ยบันส่วนนะยาย
ได้
เออเพิ่นมาแต่เอาฟืน <laughs> เด็กน้อยเพิ่นผิงไฟยามหนาวอ่าโอเคสบายดีท่านผู้ชมสบายดียามแลงอ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสามมื้อนี้ทีมงานวิถีชนบทของเราได้มาถ่ายทำที่บ้านอ่าทีมงานวิถีชนบทของพวกเราได้เดินทางมาถ่ายทำที่บ้านวังสะหลออ่าเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตถือว่าบรรยากาศยามแลงถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะบ้านนี้ถือว่าเป็นบ้านชุมชนโบราณว่าอาศัยอยู่มาโดนนานแล้วเนาะถือว่าเป็นภาพวิถีชีวิตยามแลงที่ว่าหาชมได้ยากถือว่าเป็นเป็นบ้านใหญ่เติบละบ้านนี้ท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นทางอ่าเข้าหมู่บ้านบ้านนี้มันอยู่เขตภูดอยอยู่เขตเทิงภูดอยถือว่าบ่มีไฟฟ้านะท่านผู้ชมแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มี เอาเดี๋ยวเราสิไปอั่นมุมนี้ต่อ ไปถ่ายทำมุมนี้ท่านผู้ชมกันไปอาบน้ำบ่อาบน้ำห้วยบ่เอออาอาบน้ำห้วยนี่ว่าการน้ำใช้น้ำกินเพิ่นก็กินน้ำห้วย คือว่าบ้านนี้ก็ยังบ่บ่ปรากฏเห็นน้ำบาดาลแต่ว่าเราบ่รู้ว่ามีหรือบ่เนาะน้ำบาดาลท่านผู้ชมย่างไปชมเรื่อยๆอ่าฝั่งนั้นมีเด็กน้อยจุ่มกันหลายๆเดี๋ยวเราไปถ่ายนำหลัง แต่ว่าเราสิถ่ายเอ่อตัวนี้ก่อนถ่ายบ้านนี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมไปเยี่ยมยามหลังนี้ก่อนเนาะเห็นพ่อเพิ่นเอ่อนั่งอยู่นะสบายดีพ่อเอ้ยสบายดีบันส่วนเฮ็ดหยังมาแต่ให้หากมาแต่ให้บ่ถางให้เนาะโอ้บ่มาลิ้นโอ้สบายดีสบายดีสบายดีวิถีชีวิตตักน้ำบ่ตักน้ำบ่ตักน้ำไสนี่อันห้วยบ่อนทางมานี่บ่
เออดำนา
โอ้โอ้มีน้ำบาดาลบ่บ้านนี่เอ่อเพิ่นเอ่อไปตักน้ำอยู่น้ำบาดาลน้ำบาดาลโรงเรียนอยู่โรงเรียนมีน้ำบาดาลเพิ่นว่าอ่าแต่เป็นของโรงเรียนของไปย่างไปต่อ <laughs> กกพร้าวกกเดียวนี่ <laughs> ตายแห้งอยู่กลางบ้านนะท่านผู้ชมกกพร้าวบ่มีน้ำกินฝาเรือนบ่โอ้ตัดไม้มาเฮ็ดนี่บ่เรือนเจ้าโอ้หลังนี้เรือนเพิ่นเนาะนี่เพิ่นตัดไม้มาแต่ป่าพุ่นแหละมาเฮ็ดอ่าซ่อมซ่อมแซมเรือนเพิ่นเนาะนี่แหละเรือนเพิ่นการละเล่นของเด็กน้อยประสาเด็กน้อยในชนบทของลาวเรานี่แหละเนาะท่านผู้ชมอันนี้เพิ่นกำลังสร้างเรือนใหม่แต่ว่าก่อสร้างเรือนใหม่ก็แน่นหนาถาวรเนาะอันนี้เรือนที่เราเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นเอ่อกี้นี้ ถามไถ่ชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นก่อน เป็นจั่งใดชีวิตการเป็นอยู่สำบายดีอ้ายสบายดีเฮ็ดหยังกินข้าวแลงบ่ข้าวได้หยังกินแลง
มาแต่ทางให้
มาแต่ทางให้กินแลงกับหยังนี่
โอ้ยกิน <laughs> มีหานแล้ว
โอ้บ่มีบ่มีอาหารกินแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดสวนหยังเฮ็ดสวนมันบ่
ว่าสมันกันน้อยนะเฮ็ดมาลายบ่มี
โอ้สวนมันน้อยเดียว มันบ่มีดินบ่
มีดิน
โอ้บ่มีดินเฮ็ดน้อยแล้วก็เฮ็ด
อ่า
อ้าวเฮ็ดไร่ปลูกข้าวบ่
จ้า
เฮ็ดไร่ปลูกข้าวเนาะหมูเจ้าบ่นี่หมูเจ้าบ่
เออหมูเฮาน่ะไข่แล้วมันกินไข่หมูนี่
สามตัว
สองโตกินไข่แล้วไล่โตแล้วตายอยู่บ้านนี่
โอ้แสดงว่าช่วงนี้เป็น
เป็นไข่แล้ว
โรคระบาดหมูหมูเพิ่นกำลังป่วยอยู่นั่นน่ะ
เป็นไข่แล้วเดี๋ยว
ที่ว่า ในบ้านนี่ที่ว่าหมูกำลังเกิดโรคตายห่าระบาด
โตแล้วมันตายอยู่บ้าน้
โอ บ่ได้เห็นเพิ่นเอาฟืนมาแต่ไร่พู้นใกล้ๆพู้นเนาะเพิ่นเอาฟืนมางัวควายก็เลี้ยงบ่อ้ายงัวควายก็มีบ่
บ่มีงัว
บ่มี
บ่มี
มีแต่หมูไก่เนาะ
เออ
เลี้ยงแล้วก็เฮ็ดไร่เนาะอาชีพหลักๆเนาะ
เป็นเฮ็ดไร่นะ
เฮ็ดไร่
เฮ็ดไร่ยังบ่ได้อยู่เฮ็ดไร่ก็ยังอุดอยู่เขา
โอ้ยปีหนึ่งได้จักกระสอบเฮ็ดไร่นี่
ที่ได้ไล่ชิบนั่นน่ะชิบเป่าจำนั้นน่ะ
กุ้มกุ้มกินอยู่บ่
อดแล้ว
บ่กุ้ม
มากุม
ซื้อซื้อตื้มเนาะ
ช่วย
โอ้นี่ซื้อซื้อตื้มซื้อบ้านดงมาเลยเนาะ
เออ
โอ้ปีนี้ข้าวแพงนะปีนี้นะ
แพง
อืมยากนำข้าวเนาะอืมเอานะเด้ออ้ายเด้อขอบใจขอบใจ ขอบใจหลายๆเดี๋ยวไปยามเฮือนอื่นก่อนถามไถ่ชีวิตการเป็นอยู่ของพี่น้องเราเนาะแต่ว่าอาชีพหลักๆก็คือการเฮ็ดไร่ย่างไปเรื่อยบันสวนอะยายบันสวนเอ่อพ่อเฒ่าเฮ็ดหยัง
กินข้าวกินข้าวเยอะ
ข้าวแลงกินแลงกับหยังนั่น
ได้ผักกาด
โอ้กินกับผักซุปผักบ่
เออ
โอ้โห
เพิ่นกินข้าว
โดยโดยเอาเลยเอาเลยเชิญแซ่บเชิญแซ่บ มาลิ้นมาเที่ยวเด้อแม่เฒ่า เยี่ยมยาม <laughs> ถามข้าว เฒ่าเพิ่นเอิ้นกินข้าวเนาะขอบใจหลายๆ ถือว่า
เย็นแต่ผัก
บ่มีไฟฟ้าเนาะแม่เฒ่าบ้านนี่ บ่มีเนาะ เฮ็ดได้ตำตำข้าวบ่ ตำเนาะข้าว
ตำอยู่มือตำคกเพิ่นได้
โอ้ได้บ่
เออ
ตำข้าวซุมื้อเพิ่นว่า
เออตำมือเด้อ
ไฟฟ้าบ่มีเนาะ ถือว่ายังใช้ตำตำข้าวอยู่
มาก็บ่มี
ถือว่าบ้านนี้มีโรงเรียนด้วยเนาะแม่เฒ่า โอ้ถือว่าเด็กเด็กน้อยเข้าโรงเรียนอยู่นี่เนาะ ใกล้ๆนี่เนาะ
น้อยลายเล็กน้อย
เด็กน้อยหลายแล้วบ้านนี่เนาะพ่อเฒ่า โอ้ สามสี่สิบพู้นแหล้วเด็กน้อยเนาะ อืมเอาเอาขอบใจเด้อแม่เฒ่าขอบใจขอบใจพ่อเฒ่า โดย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  ขอบใจขอบใจ นี่แหละนี่บ่อน แม่เฒ่าเพิ่นอ่า ตำข้าวนะตัวนี้เนาะแม่เฒ่าตำข้าว มีไฟฟ้านี่ตำข้าวเพิ่นว่าตำซุมื้อ ใช้มือตำ บ้านเรือนเพิ่นก็ เนาะบางหลังก็ ค่อนข้าง แน่นหนาถาวร แต่บางหลังก็ กำลัง ปลูกสร้างใหม่ ก็ยัง ค่อนข้างยากลำบากเพราะว่า ไฟฟ้าบ่มี เพิ่นกำลัง นั่งจุ่มกัน ผิงไฟสบายดีเด้อพี่เฒ่า
อ่า
สบายดีบันชวน
เออบ้านชวน
เฮ็ดหยังอะ เฮ็ด เฮ็ดฟอยบ่เนี่ย
เออ
เจ้าเอามาตากขายบ่หรือว่าเฮ็ดฟอย
บ่นายละ
เฮ็ด
ไปตักดองละก่อนเลย
เฮ็ดใช้เองบ่
เออกันเออใช้เอง
อ๋อ
ได้ลายก็ขายน่ะอย่างน้อยเดียวนี่ได้เองโอ้
ตากอยู่หั้นบ่น่ะ
เออ
แต่ว่าได้น้อยได้หลายก็ขายเนาะ
เออ
ได้น้อยก็เพิ่นก็ถักฟอยไว้ ใช้เองกวดเรือน อันนี้เพิ่นมาแต่ มาแต่ไร่บ่
เออ
ทางไร่เนาะยามนี้ทางไร่บ่ยามนี้
เออทางให้เออมันไม่ได้แล้วได้ลูกเอ้ย
โอ้ โดนบ่ทางไร่นี่จักมื้อเป็นเดือนบ่
โอ้ย เป็นเดือน เป็นเดือนลูกเอ้ย
โอ้โธ่ ทางไร่ก็ใช้เวลาเป็นเดือนแหล้วเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ยังเมื่อย ตายจะให้ก็หักแน่ก่อนเออ
ไปคุมื้อบ่
เออไปหมดมือเอ้ย
ตอนตื่นเช้าตำข้าวแล้วตำข้าวแล้วแล้วไปไร่บ่
อืมแล้วตำเฮาตำข้าวก็ไปให้ตักน้ำก็ไปให้
ไปไร่ ตักในไปไร่
แล้วตำข้าวก็ตักน้ำก็กินข้าวก็ไป
โอ้ โอ้โดยโดย
นายที่น่ะหนังบาง
นี่แหละเพิ่นแขมเพิ่นตากไว้ตากไว้เฮ็ดฟอยล์เนาะนี่เนาะอ่าบันส่วนเนี่ยบันส่วนนะยายเออเพิ่นมาแต่เอาฟืน <laughs> นี่แหละเนาะเพิ่นเวลาเพิ่นไปไร่ไปหยังเวลากลับบัดนี้เพิ่นก็แบกฟืนมาพร้อมสะสมไว้มื้อละเล็กละน้อยไว้ดังยามฝนเนาะท่านผู้ชมเนาะสิว่าเป็นนี่แหละวิถีชีวิตเพิ่นก็บ่มีหยังหลายเนาะวนเวียนอยู่ตื่นเช้าก็ถางไร่ตำข้าวแล้วก็มาแต่ไร่เนาะยามยามแลงก็มาแต่ไร่มาเยี่ยมยามหลังนี้เบิ่งโอ้ยถือว่ามื้อนี้ยังได้แต่สองหมู่บ้านเลยเนาะท่านผู้ชมเวลาการมาเยี่ยมยามนี่ก็ค่ำแล้วเนาะสบายดีเฮ็ดหยังกินข้าวบ่โอ้ครัวหนูโอ้ได้ได้หนูมากินแลงเนาะอ่าได้หนูมากินแลงเนาะเพิ่นว่าเนาะบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงแล้วเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เราสิได้อ่าเดินทางกลับบ้านกลับช่องกันเนาะแต่ว่ามื้อนี้คาดหมายทีมงานของเราได้สิให้เยี่ยมยามได้จักสามบ้านแต่ว่าบ่ทันแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเรามาเยี่ยมยามได้แต่สองหมู่บ้านก็ค่ำก่อน <coughs> ถือว่ามื้อหน้ามีโอกาสก็สิได้มาเยี่ยมยามเพิ่นอีกตื่มเนาะท่านผู้ชมนี่แหละบรรยากาศก่อนกลับเนาะฟิงไฟบ่ฟิงไฟเด็กน้อยเพิ่นฟิงไฟยามหนาวไปกลับแล้วท่านผู้ชมบัดนี้อ้าวท่านผู้ชมถือว่าสำหรับคลิปการมาเยี่ยมยามพี่น้องวังสะหลอเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตถือว่า จบลงไปแล้วเนาะท่านผู้ชม ถือว่ามื้อหน้าถ้ามีโอกาสก็อยากมาเยี่ยมยามเพิ่นอีกเพราะว่าประชาชนเพิ่นน่ะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีถือว่าค่อนข้างอบอุ่นเนาะเพิ่นก็เชิญขึ้นกินข้าวกินน้ำอยู่เทิงเรือนแต่ว่าทีมงานของเราฟ้าวเพราะว่าคาดหมายของเรามื้อนี้ให้ไปเยี่ยมยามได้สามหมู่บ้าน แต่ว่าตอนนี้ได้แต่สองหมู่บ้านก็ค่ำก่อนแล้วเนาะจั่งใดก็ขอขอบใจท่านผู้ชมเนาะขอลาไปก่อนเลยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะท่านผู้ชมขอบใจขอบใจ